กลับมาแล้วหลังจากที่หายไป สาม วันเต็มๆ กลับมาแล้วครับ คิดถึงกันหรือเปล่า จุ๊บมั่ว โอเค ก็อย่างที่เพื่อนๆที่ติดตามน่าจะรู้กันดีนะครับเพราะว่าเห็นมาคอมเมนต์แล้วก็บ่นเยอะมากว่าหายไปไหน สาม วันเต็มๆนะฮะคือหยุดสงกรานต์ครับจริงๆแล้วเดือนเมษาเนี่ยผมสัญญากับทุกคนไว้ว่าผมจะลงคลิปทุกวันนะฮะแต่พอไม่ลงคลิปปุ๊บโอ้โหคอมเมนต์เดือดดาลเลยพี่หายไปไหนตั้งสามวันนะฮะหยุดสงกรานต์ครับผมหยุดตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะฮะวันนี้วันที่สิบแปดนะครับก็กลับมาแล้วนะครับก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะฮะมีอัดคลิปด้วยแต่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นใครนะฮะก็รอรับชมครับเป็นคนดังคนหนึ่งนะฮะซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้กันดีถ้าติดตามผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับกลับมาเนี่ยผมขอมาเช็คแชทของเพจ Facebook THE AUN GAME หน่อยก็แล้วกันนะฮะย้ำนะคือคลิปก่อนๆเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าผมบล็อกไปหลายคนนะฮะมีคนมาคอมเมนต์ในเชิงแบบโลกสวยว่าบล็อกทำไมเพจผมนะฮะไม่ได้มีไว้ตอบใครนะครับผมมีไว้คุยกับลูกค้าเวลาติดต่องานมานะให้โปรโมทนู่นนี่นั่นนะฮะไม่ได้มีไว้ตอบแชทน้องๆนะครับอันนี้บอกตรงๆเลยเพราะงั้นแล้วใครก็ตามที่ทักมานะฮะก็เหมือนกับไม่รู้เรื่องอ่ะเพราะว่าผมจะบอกทุกคลิปว่าเพจของผมเนี่ยผมตอบเฉพาะลูกค้าผมนะฮะคือถ้ามีใครทักมา F ทรง เอฟ ซี เนี่ยผมไม่ได้ตอบเพราะว่าผมให้ทีมงานผมตอบแทนอยู่แล้วและถ้าเกิดว่าใครเลื้อนมานะฮะผมจะให้ทีมงานผมเนี่ยบล็อกทันทีเพราะงั้นเข้าใจนะครับอย่ามาบอกว่าเฮ้ยบล็อกทำไมเขาแค่ทักไม่ได้นะฮะบางคนทักมาเรื้อนมากนะครับเราต้องบล็อกทิ้งไปจะเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ทำเตี้ยอะไรนะฮะโอเคขอไก่ตันโมจิหน่อยครับได้ไหมครับรหัสผมถูกแบนแล้วตั้งแต่นั้นน่ะผมก็ไม่ได้เล่นเลยครับผมไม่มีรหัสใช้ถ้าน้องติดตามพี่จริงอ่ะน้องก็น่าจะรู้นะว่าน้องไม่ควรทักมาแบบนี้ บล็อกฮะ
เฮ้ย เอารหัสไก่ตันให้เลย พี่ชายขอรหัสไก่ตันหน่อย
บล็อกฮะ พี่อ่านขอผลลัพธ์ได้ไหมไม่ถาวรผมมีผลสั่นกับผลไฟและผลมืดผลทรายแล้วกดไลค์มาทำไมสามไลค์บล็อกฮะช่วยรับแอดหน่อยครับฝากฟาร์มรหัสหน่อยได้ไหมครับฮะ ไม่มีเงินครับพี่ทำสมอให้หน่อยได้ไหมครับฝากทำสมอให้หน่อยได้ไหมครับน้องเห็นว่าพี่ว่างทั้งวันเลยครับ พี่อ่านว่างช่วยผมทำหมัดแวมไพร์ได้ไหมครับแค่ร่ารีเวทานก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับกดไลค์กดไลค์กดไลค์ห้ามโทรหาผมเด็ดขาดฮะ วิโทรหามึงทำไมกดไลค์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 อยากเข้าแคนพี่มากอะไรก็ไม่รู้โอ้บล็อกบล็อกไปดีไหมเนี่ย
พี่ครับขอไอดีหน่อยครับ พี่ครับขอรหัสหน่อยครับ ทำอะไรอยู่ครับพี่
น้องครับ ขอบล็อกหน่อยครับ บล็อก บล็อกฮะ เอาได้ บล็อกฮะ พี่ครับขอผลสบิงหน่อยครับ ไม่มีผลสบิงอ่ะบล็อกฮะ พี่อันผมขอ เป็น เอฟ ซี พี่ตลอดไปได้ไหมครับ พี่คิดว่าผมจะมาขอผลเหรอ ไม่ใช่ ผมไม่ทำแบบพวกขอทานพวกนั้นหรอก เอฟ ซี นะครับ และตลอดไปดูทุกคลิป เอฟ ซี ตัวจริงมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ นี่แหละ เอฟ ซี ของจริงของผม นะครับ เอ้ย ตบมือ อีนี่ เอฟ ซี ตัวจริงมันต้องแบบนี้ ไม่ใช่เห็นหน้ากลัวอะไรอะไรก็ผลถาวร พี่ผมขอคิซึเนะได้ไหมพี่ติดตามมานานแล้วนะพี่อย่าบล็อกผมนะ น่าเสียดายเนาะติดตามมานานแล้ว แต่ไม่รู้กฎของช่องเราเลยนะฮะ อย่าบล็อกผมนะ ไม่ทันหรอกนะฮะกฎก็คือกฎครับ อุ้ยเสียดายเสียดายเสียดายเลยไม่อยากบล็อก เอฟ ซี ตามมานานแล้วอ๋อ บล็อกฮะ
พี่ขอรหัสหน่อยครับ ผมโดนแฮกครับ กดไลค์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 นะนะผมขอละ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ บล็อกฮะ พี่อ่านทำงานทุกวันนะพี่เหนื่อยไหมครับ กินข้าวก่อนทำงานหรือยังสู้ๆนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้กดติดตามพี่แล้วนะครับ น้ำตาผมจะไหล นานๆทีผมมาอ่านแชทเนี่ยผม ตื้นตัน โอ้ย เอฟ ซี ตัวจริงฮะ กดไลค์เลยฮะ สวัสดีครับพี่อัน ผมติดตามพี่แล้ว ผมอยากออกกล้องครับแค่นี้ก็ดีใจแล้ว กดไลค์ผมขอแค่ออกกล้องครับ ผมไม่อยากได้ของหรอก พี่อันอ่านแล้วดีใจจัง โอเค ออกกล้องไป พี่ครับผมขอผลเสือถาวรได้ไหมครับพี่ เอฟ ซี ครับบล็อกฮะ พี่ผมขอรหัสบล็อกฮะ ข้อรหัส นะคะฮกฮะฮกฮะ พี่ครับว่างคุยไหมครับ ผมไม่ได้มาขออะไร แต่แค่อยากเป็นเพื่อนกับพี่ใน Roblox ได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ชื่อผม มีการทิ้งชื่อไว้ด้วยนะ อยากเป็นเพื่อนเหรอสามพันต่อการ add หนึ่งคนครับ donate มา สามพันผม add เลย พี่ครับขอรหัสหน่อยได้ไหมครับ ผมเวลตันละไม่มีผลหลักล้านเลย ผมขอผลถ โอ้โห นี่มันขอสองอย่างเลยนะ ทั้งรหัสทั้งผลถาวรเลย บล็อกฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมมาทำคลิปอ่านแชทที่มีคนทักมาแนวเนี้ยเพราะว่ามันมีคนอยากรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเจอแชทแบบเนี้ยเยอะไหม อันเนี้ยประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทักมาแนวนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้ทำทุกทุกคนเนี่ยผมคิดว่าคลิปหนึ่งคงชั่วโมงหนึ่งก็คงไม่พอนะฮะ ถือว่ามาทำอ่าให้ดูแล้วกันว่ามีแนวไหนบ้างที่ทักมานะฮะ มีเยอะทักมาขอนี่เยอะมากนะฮะ ทักมาเกรียนๆส่งรูปมั่วๆมาก็เยอะผมก็จะบล็อกทิ้งๆไป แล้วก็ไอ้พวกที่ดูคลิปนี้นะอย่าคิดว่าจะทักมาแล้วได้ออกคลิปแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้มาตรวจตลอดนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครทักมาทรงเนี้ยถ้าแอดมินเห็นแอดมินก็แบนทิ้งครับและอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้มาทำคลิปแนวนี้ลงช่อง ทุกวันนะฮะ มันเป็นแค่ถ้าเกิดว่าผมอยากทำผมค่อยมาทำนะฮะ ไม่ใช่ว่าดูคลิปนี้เฮ้ยอยากเกรียนให้อ่านว่า เดี๋ยวเราเอ่อพิมพ์เกรียนๆไปเกรียนมันดีกว่า จะได้ออกคลิปเย่ก็ได้ออกคลิปแล้วเอาไปอวดเพื่อนได้ ไม่ต้องคิดไปไกลขนาดนั้นครับ ผมไม่ได้มาทำคลิปแนวนี้ <laughs> ตลอดนะฮะ อันนี้แค่อยากมีคนดู ผมก็เลยมาทำให้เขาดูนะฮะ เออ อันนี้บอกดักไว้ก่อนเผื่อมีเด็กเกรียนมานะฮะ แต่จะลองก็ได้ครับ แต่คงไม่ได้ออกคลิปหรอก เพราะว่าส่วนมากแอดมินก็จะแบนไปก่อนผมแล้วนะฮะอ่าฮะ โอเค แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มลงคลิปทุกวันและหลังจากวันที่ สิบแปด นี้เป็นต้นไปนะฮะ ยังไงก็ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันจนจบและ สวัสดีครับ